แหมงั้นจะแม่อย่างนี้
งานจะไปตู้แม่อย่างนี้กะ บ่หยีที่ปีหลาเลยนะ อย่าซ้อยเลยอันนี้ถ้าไม่หยีหลาไปแห้งจ้า แค่แต่ละงานจะไปตู้ไปอย่าซ้อกะ ตะไคร่จะคือไปตู้ไปแม่ งานไกลเว อย่าก็กาดาแม่เล่าเย้า อย่าก็กะแค่โจไว้นี่ ว้าหมอเขาจี้เชไปติกาไอ้โซแม่เว ก็จะแลเช โอ้ปุ่นน้อยไปติกาไอ้ซาแม่เวนะ มอยีลาจะแลแต่ละว่าอย่าก็กะปะไกไปรอ อาโล พอข้อเราข้ออยากก็แม่เป็นอยู่ที่เป้ากระแดนี้ วิถี กำลังชีวิตเล่ว่า เล่าหูยา เล่าสีน่ะปอดอที่จาไว้เล่ แค่ตะเลินเสียท่าตัวโมที่ยอมแม่แล่ มาจากเลินเสียท่านี่ก็ได้ท่ามาจากเลินเสียท่ายากอชิกตีแล้วเย่แล้วแต่ละ ว่าโอ้โหเก่าก็เก่าไปอยู่ แต่อาเพื่อไว้นะ ติ๊กป้าแหละ ลูกคือจีป่าบ่โซแม่วิแม่ก็จะเลยว่าโอ้ปุ่นน้อยไปติ๊กเอาไอ้ชาแม่วินะชอบป่าอยู่จิ แม่เวียนี่ติ๊กเป้า ว่า ยีปัว ยีปูจิคออามังะโจวินะกุยเล่ติจิโก ปาตะเพียนเล่ นี่จิติจิโก ปันนินกับโจเวอยู่นะ กะตละเสจิโก ปาชาโดกับโจเวอยู่ อาสุปาชาโดจ้านาอาสุติกา ปาตะเพียนจ้านาก็อยู่นี่นี่ กะติยปะตอ กดไลค์กดแชร์และ เวลาสิเล่เอาเรื่องนี้ติเป้า
这这开这个年来嘛个，我我我把个地嘛地嘛有什么？
โยไปแล้วแม่ คาเดมิ ปลาตะเพียนก็น่าจะ
ใส่ดะจาเลยดะจากันนี่
ญาจะทอจ้าเลยแต่ละ อาจี ญาจะทอจ้าเลยแต่ละ โอตุกะอือเจ้าไว้ลงแม่สิติกะ
เนี่ยนี่มาเราเลยอืม
ปลาตะเพียนโอโอกูกันเลยจ้าเลยนะ โอตุกะ เชี่ยเวียนลอย
เนี่ย นี่มาเราเลย เฮ้ย โอป้ากติมาย้อนสมอ
จะใช้ยูทูบวิวสิครับไปติดเป็นไงวิวชูปอล ใช้ไอ้สักใช้เน้นเน้นเน้นข้างในนะ ฮัลโหล โจจ้าแม่ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ปลาตะเพียนเราหมายติดเปาะ
อืม
ปลาตะเพียนรู้ สีอะไรมาสีอะไรจี
อืม 这里，他都哪里？
แม่ของเราอาลู ปลากระโสดเราแม่ชิติกะชีวิตที่แค่ โหปลากระโสดเราชิติมา อาจินะยุโชวิ่งเอาสิแก โอ้ยเนี่ยเราก็จะปลาปลากระส่งนะครับ
ปลานิลครับปลานิล
เอาติแค่ก็โยว่ะแม่ หัวเรา ปลาตะเพียนตีมาแล้วติเป้าไปปลานิ่ง
ปลานิล
ตีมาก็โยว่ะแม่
ปลานิล
ปลานิล ตัวไม่ค่อยใหญ่นะครับแต่ก็พอจะมีไขมันให้เรากินอย่างอร่อยได้นะครับ
มัน ใครตัว
ครับที่ใส่ปลานะครับกระสอบนะครับ ครับได้ปลานิลอีกตัวหนึ่งแล้วครับ ปลานิลที่แขกก็ว่าไปจิ้มแม่อาลู ก็ไปจุ้ยแม่ โอ้วันนี้ได้ปลาเยอะนะครับมือกล้องนะครับว่ายไปว่ายมานะครับ อาลูชิติเคอีกจ้าลงแม่ ปลาตะเพียนใหญ่นะครับดูนะครับว้าวโทษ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 
กูกูกู โอ้กูโอ้กูโอ้กู
นะครับที่นุ่นก็โดนอีกตัวหนึ่งแล้วนะครับ กี่เฮนเอากี่ฮิเลยายในเนี่ย ถูยาดิ นะครับ มือกล้องนะครับว่ายไปว่ายมานะครับ นะครับถ้าใครชอบก็ กดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe นะครับ 我说你得开个药外去买，哦哦，得开个药外去买，มันนูฮัลโหลปลาตะเพียนนู่นแม่ฮัลโหลใหญ่นะครับโอ้สวยมากเลยนะครับปลาตะเพียนนู้นดาจ้านะครับตัวกำลังอ่าน่ากินพอดีนะครับนี่อาลูจ้าเยจอดาจ้าจะไหมเอาเวนันที่เป้ามาละแม่จ้านี่นี่ฮัลโหลอีกย่าแม่ฮัลโหลอีกย่าแม่มีไขมันนะครับ
ปลาตะเพียนอยู่พูดไว้อากาศตาอากาศเรายาเลยแต่อยู่ตาสิเราลงนะ
มาชมแม่มาละแม่ฮัลโหลจ้าเวียนที่เป้านั่งกับโยจีแม่จ้าอย่างนี้เจ้ปวดปลาตะเพียนก็ว่าไปแม่ฮัลโหลโยจ้าแม่อย่างนี้นี่เอาหนุ่มมันนู่นรอนี่ฮัลโหลฮัลโหลอย่างนี้ EP สามคองาโยจ้าแม่ฮัลโหลว่าจ้ามีหามุยลาให้จ้าอะไรแต่นั่นน่ะติชินาทีอะไรสิเรียเวฮัลโหลนี่ชีแค่แค่ตัวเก่าแม่นี่เอาหนุ่มมันนู่นเจ้าโอ้ว่าแล้วว่าจ้าแม่รู้ติแค่ก็โยโยไปแม่มาละมาละอ่ะติชินาทีอะไรโยแม่ติชิงานาทีใจแม่ชีติแค่นี่
我操！
ฮัลโหลนี่โยผู้แอวนี่โอเคดูนู้
ใช่ใช่
เก็บมาเชื่อ
ใช่เลยละเลย
ค่อยพูดว่าคนที่สุด
หมดเลย
นี่แม่นี่จุลูกาโยผู้อยู่มาลีสลังอาจะปาลุลีมาลูคือเตเจจุลิติมาจุลูกาโยผู้อยู่จุลูอาจารย์มีหามอยู่ลาตีละกิเลตเละนี่
อย่าโซโล่
ยาโซลิลาจะแม่มีหาลิลาจอนี่ไฟไฟเจปาตาเพียนจะเตละกูอยู่เราไฟไฟเลย
อืมก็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 
ปีกอพี่แต่ นี่ยาไปแค่แต่ผีจะผีมาปีฮัลโหลอาเวียนาติปาอาสุดจอลีกดไลค์กดแชร์ไปให้กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ
โอ้ยเอาไปเลย
กลุ่มยูทูบเบอร์นะครับลาหู่ซีหน่าปอดอคริสเตียนนะครับนี่ชูลินี่
เราซีนะปตออ่ะ
นี่มอลีนี่มาอารูจะพีมาปีแม่พีมาต้าแม่เวนาเตเป้ามาเล่าแม่นี่ ฮัลโหลอีเศร้าหัวปุยจ้า กิโลเสกิโลต่อไปนะนี่พี่ นี่เคเวติแก ยอจับว่าอย่างว่าจะติดคู่นะครับปลาท่อโกนะครับ นี่นี่เคเวนี่ งานแล้วแล้ว นี่ติแค่ก็โยไว้ไหม ฮัลโหลปลาตะเพียนลงไหม ปลาตะเพียนลงไหม ฮัลโหลนี่ งาพีปาลีหนาเยอะแม่ ก้อนทอปาลีหนาหนาเยอะแม่ยันเนี่ยเลย มือกล้องนี่หนาเยอะแม่งานมันจะอะไรแต่งานโยจะอะไรแต่ วิ่งขึ้นวิ่งล่องก็ยินนะ นี่ นี่ สมาริดูกาจีนะฟ้า
ใช่ละ
อ่า
มาที่ว่าเราจะสอน
ปลาตะเพียนจีวีเว ต่ออะไรแต่เราเยอะเยเวต่ออะไรแหละเว กระเทียมที่ปากีตีกีได้แต่แล้วเวจีจ้าจีโอโอสีที่ปากีแล้วจีจ้าจีแมนจ้าแม่ปลาตะเพียนใช่ไหม แต่เมนูอื่นนี่ไม่ทราบนะครับถ้าใครทราบก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ ว่าปลาตะเพียนนี่ทำเมนูอะไรได้บ้างนะครับ ครับ ไอ้หัวแม่ติ๊กแค่ก็โยไว้ไหมฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล นี่ นี่ ปลาตะเพียนเหมือนเดิมนะครับปลาตะเพียนลงแม่ นี่ติ๊กแค่ก็เคี้ยยังไหมใช่ไหม อย่างนี้ นี่กลุ่มเจ้าแม่กลุ่ม A กับกลุ่ม B แม่ นี่ชื่อว่ากลุ่ม A แม่ กลุ่ม A ว่าอาลูกอาจ้าแม่อาลูอาจ้างานแล้วแล้วจ้า ที่เขาเวกลุ่ม B นี่กลุ่ม B นี่จะถอยได้ตียมแม่ ที่เขาเวเวกลุ่ม B นะโลเอาเท่าเช่จินาเวยาตุยาแม่ชโลยาแล้วแต่แล้วเว สมทบเย โอ้ชอ งอเป๋าก็จะโจ้วิอาจจะอาจจะอาจจะชิดตัวมาวิ่งเนาะ เมย์แม่ชูริที่แค่ก็โยนที่ยิงก็จู พูดยังไม่ทำขับคำนะครับโดดอีกแล้วนะครับแกะแกะยังไม่ไม่เสร็จนะครับ แกะได้หนึ่งตัวก็ติดสองตัวนะครับวันนี้นะครับขนาดนี้เลยนะครับ ไม่ขนาดนี้แล้วจะขนาดไหนนะครับ ก็มันได้จริงๆนะครับ ดู พี่คนนู้นอีกอ่าคนหนึ่งนะครับนี่ครับ ใส่ไว้ในถุงสีขาวนะครับ ดูวิธีการแกะปลาตะเพียนนะครับ แหนฮาลู ฮาลูแม่ฮุละฮุละ ฮาลู นะครับ ชุลมุนนะครับเพราะปลาติดเยอะนะครับ เฮ้ ฮุละ ฮาลู ง่ายโยจ้าเจมาเจ้ามามาใจเก้ามาโน เฟซบุ๊ก นะครับเจ้าของเพจนะครับอ่ามานพแสงดาวนะครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับ
อย่างนี้ให้เราไปก็
อืม
มันทำอย่างนั้น หรอ
นะครับแต่แค่ก็จะไปแม่โง่โง่ขั้นหน่อย พูดยังไม่ทำขับคำนะครับ แกะได้หนึ่งตัวก็ติดสองตัวนะครับ
我来就没在哈。
นี่อันนี้เป็นปลากระโสบนะครับ ตัวเล็กนะครับ ปลากระโสบตัวเล็กนะครับดู นะครับตรงหางมันจะดำ นะครับอันนี้ของจริงนะครับดู ของจริงนะครับ
快
นั่นนะครับติ๊กแค่ก็จะว่าแม่ ฮัลโหล
那就要了
ติ๊กแค่ก็จะว่าแม่ก็
算了。
เอ๊ะ มีก้าวกับเพียเย ตีอะไรอยู่ดามาก็เสร็จแล้ว ปลาฉลามน้องเตเอ๊ะมาให้เราเลย
อืม
เฮ้ย
เนี่ยเอาไปติดยาหรอโอ้โหจอได้ยังไง
เฮ้ยก็ยอมไหม ตีปออะไรนี่เคโยจิโร่ไหม เฮ้
ทุกคนเลย
โทรศัพท์นะครับไม่เหลือนะครับ เช็ดกล้องกันนะครับข้างๆนะครับเป็นป่า ชื้นนะครับเป็นป่า ดงดิบนะครับ บรรยากาศ ดีมากนะครับ เกื้อนแก่การดำรงชีวิตของอ่าลาหู่ซีหน่าปอดอคริสเตียนนะครับ โอยาโลกาแบบแม่งออาเซียโอยาโลติเคโยอะจริงงอจุโล โอยาโลติเคโยอะจริงงอจุพิลิพิลิ ที่เคลแม่เราแม่ นี่เคไปโล ฮัลโหลฮัลโหลเรียวมาโลโอ้ผู้ซี ตุยตุยเตี้ยเยอะ ว่าจะมานะครับมือก็จะยกให้ดูนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับแซเคไปโลแม่มาให้โลแม่โอ้โหนี่ติเคนู โอ้โห
我嘛录的点。
เมาลินี่มาไปโล เมาลินี่มาไปโล
那跑到他不来。
เมาลินี่มาแม่
จ้ามาก็
กูนี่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 แค่โอนุมันตัวนี้แค่ก็โยเชลมา หืม เอ๊ะ อาลูจากกุกี้มาเฮียแม่จ้า กลุ่มบียาอะไรแต่ละติเก็บปอดาอะไรติเช่จังไหมเอานะ กลุ่มบีลงมา สมทบนะครับ อาลู นี่ก็ยอดจะแล้วแม่ เอ๊ะ กูรีบมา นี่นี่กูชิตุมวิ่งมาเช็ดแต่ นี่ชูดูจารีนุ่งยอไป ไปป้อเลยอ่ะ นี่ไปป้อเลยใส่แค่ยออยู่นี่ อาลู อาจ้า นี่ อาลูมาวิติเคอีจ้าเลย
呀，你得开讲，
นี่
嗯，
นี่ชูนี่โอเคงาเคไปเลย อาจ้า
我呢？
นี่งาเคไปจ้า มอจะใช้ลาบได้นะโอ้ทีนี้ตีป้อเลยแต่อีเรื่องงานกันจะโยดีจนนุ่นได้แหละ
嗯，
งาเคไป
กู
งอแม่คแต่แล้วโลกลุ่มบีลี่ยาอะไรแต่แล้วเวติเกปอดาใช่ไหม งานจากเพียใช่ไหมงอยโล
นี่มา
แม่
จ้าจ้า
กลุ่มบี
เฮ้ยปะ
กลุ่มบียาอะไรแต่แล้วงานกับจะสวยใช่ นี่นะครับ ปลาเยอะเกินนะครับแกะไม่ไหวนะครับ ก็เลย โทรขอกำลังเสริมตอนหนุนจากกลุ่มบีนะครับ อยู่ที่เตี้ยกูอยู่ใช่หรอ
น่ารัก นี่เลย
เดี๋ยวนี้เลย นี่ ปลาตะเพียน เหมือนเดิมครับ ไม่งแม่กูนี่ติเคโยอ่ะจิหรอ ฮะ ติเคโยแบบไหนกูนี่เพราะ นี่ ปลาตะเพียนนะครับ ปลาตะเพียนเราไหม เชี่ยวกลุ่มบีอ่ะที่นารูยาหลาที่ยาเวงานพิมาก็แต่เร็วเวโท วอไปขอกำลังเสริมนะครับดูนะครับ ดูตัวใหญ่ ปลาตะเพียน มีไข่ ฮัลโหล ติ๊กก็โยไหม โอ้ฮัลโหลโอนุมาเราจะติ๊มา เอาใหญ่ใหญ่มากเลยนะครับตอนนี้นะครับโอ้ย จ้ามันมาจิติมา เนี่ย จ้า โอนุมานู <laughs> ลูยำเนี่ยจ้า
เตี้ยมาแปะห้องแม่งานก็จะเลยไหม
เนี่ย เนี่ย
นี่ตัวนี้ใหญ่
โชว์โชว์มาวิ่งเหรอใครเสีย
เขียนครึ่งโลมีอยู่เนี่ย
ลูกที่มาอีกจ้า ย่อไหม
อ่ะใช่
อาจารย์มาจากกุ๊กเยี่ยวไหม
โกโก้
จ้า เฮ้ช่วยที่เคก็ย่อไหม อีกแล้วล่ะ รู้ที่เคก็ย่อจะไหม กลุ่มบีแก นี่ ไปใกล้ๆนะครับไปใกล้ๆนะครับชีวิตก็เกลิติเคก็อยู่จะลงมา
เราก็ว่า
เนี่ยชิตุมวิ หาจะชิตุเสเอ อาลูอีจ้า อากาศน่าจะมาเจวิโอจะมาเวกาพูเย่ล่ะจะมาชอกาพูนี่มา สุไรกุยแล้วติเจ้าจะมา นี่ นะครับมากับเพื่อนๆนะครับ ถ้าเอาไหม ฮูลิ ฮูลินี่มาก็โยไหมรู้ไหม
อามีเนี่ยเคโกอีกได้กัน
อามินี่ไม่ยิงให้ยาเย่ นี่แค่ไปรอหนุ่มมันรู้ไหม รู้มันรู้ กำลังไปนะครับ กำลังจะไปถ่ายให้พี่พี่ๆน้องๆดูนะครับ นะครับกลุ่ม บี นี่สองบ้านนี่หน้าอ่าสีสีสีผมจะคล้ายกันนะครับ
หน้าตาก็ลอย
หน้าตาก็คล้ายๆกันอยู่ครับ แต่เสียดายเนี่ยสิเขาสู้ผมไม่ได้
นี่เต็มพี่หรอ เนี่ย
งาที่
No. อย่าลอยอยู่
เอ้ นี่นะครับอารุณนี่แค่เจอ จ้าจะนี่ เอ้ตีป้ออยู่นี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 ่แค่นี่แค่ไรอยู่ยังแม่เว้นที่เป้าเงาะ จ้า
ก็ใครกันล่ะงานตา
我买对开个个咩？ปานี้ ปานี้เหรอโอ้ยเนี่ยเหรอใครเตือนเลยโอเวแฟนแฟนปานีวิโจเนี่ยนะต้องเลยแต่ละ โอเวไทยละเจ้า
ไปได้ละ
คุยแล้วติเช่จะแม่จะป้อแหละ นี่นะครับปลานะครับได้ปลาอ่าปลาตะเพียนนะครับ ปลาตะเพียนนะครับ หม้อในซูปาวะ กับพี่แม่ยังหมายชีวิตติกา อาจจะแล้วอู้ดิ ว่าโลติกะ ติกะสอบเบี้ยใช่ไหมจูลิ จู จูลิจูลิกะสอบพอลิ แมวแม่
แก่ใหญ่ใหญ่ มันชอบ
เนาะ หมาหนูจ้ากะสอบพอลิ้
โอ แค่แม่นี่ญี่ปุ่นจอยแม่เลยเลยญี่ปุ่นเขาอยู่แบบเทพจ้า
จ้า
แล้วซะเลย ก็แต่งานงานตีมากเลยฮะเต้ เจ้าย่าละสิ
哎，这包给得其他给了路哎。
ไปแสงไปแสงเอา เอาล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 าตอนนี้
นี่นะครับ
เขาก็สุริยะใช่ไหม
กูว่าตัวอยู่แม่ติป้อแหละ ขากลับนะครับ เนี่ย ผมด้วยนี่ที่เป่า กาตาบูลูกาใช่ไหมแม่ นี่นะครับ อยู่กับเพื่อนนั่นนะครับ
你包干了嘛对了。
นี่นะครับถนนนะครับยากอแม่ชีวิต ยากอใต้พ่อแม่ ใต้พ่อ ถนนเกเตียแม่มุมมองทางขึ้นนะครับ นี่นะครับ ทางขึ้นครับ ไปค่ะ เนี่ย ทางขึ้นนะครับ ถนนน่าท้าทายมากนะครับ อยากก็แค่ที่เรื่องโมโก้ ก็ เอ๊ะถ้าได้นกยับแม่ เข้าไปตัวอยู่แม่ ตัวตัวจะแม่ ปลานะครับโอ้ยวันนี้นะครับอันนี้กระมังนี้ ยัด ควายเข้าไปได้สองตัวนะครับ ตัวนี้กำลังดีเลยนะครับชีวิตที่แก ดาจ้าแม่ โอวูลิโจเฮียแม่